อย่าลืมเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมนี้ มาเตรียมความพร้อมกับการเลือกตั้งในครั้งนี้ 7 ข้อควรรู้กับบัตรเลือกตั้งเมื่อไปใช้สิทธิเลือกตั้ง มีข้อห้ามหลายประการที่ถือว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมาย มีโทษทั้งจำทั้งปรับ โดยมีข้อห้ามดังนี้ 1. ห้ามใช้บัตรอื่นที่ไม่ใช่บัตรเลือกตั้งที่ได้รับจากเจ้าพนักงาน 2. ห้ามนำบัตรเลือกตั้งใส่ในหีบบัตรเลือกตั้ง โดยไม่มีอำนาจชอบด้วยกฎหมาย หรือกระทำการใดให้มีบัตรเลือกตั้งเพิ่มจากความจริง 3. ห้ามนำบัตรเลือกตั้งออกจากหน่วยเลือกตั้ง 4. ห้ามทำเครื่องหมายอื่นหรือสัญลักษณ์ในบัตรเลือกตั้ง 5. ห้ามถ่ายบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้ว 6. ห้ามแสดงบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วต่อผู้อื่น และ 7. ห้ามทำบัตรเลือกตั้งชำรุดเสียหาย หรือทำบัตรเสียให้เป็นบัตรที่ใช้ได้ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะคะ